Granit Xhaka เป็นอีกตัวที่เล่นในตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ หรือว่ากองกลางเกมรับ มีเลเวลต่างที่ ยี่สิบสอง มีค่าพลังงานอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ดี เอ็ม เอฟ ก็มีค่าพลังที่ เก้าสิบสี่ ซี เอ็ม เอฟ มีค่าพลังที่ แปดสิบเจ็ด เซนเตอร์แบ็ก เจ็ดสิบสี่ สำหรับฟูอาร์เซนอลเผื่อมันยกมาเล่นเซนเตอร์แบ็กมีค่าพลัง เจ็ดสิบสี่ ก็ค่าพลังเยอะที่สุดก็อยู่ที่ ดี เอ็ม เอฟ ก็คือ เก้าสิบสี่ มีความสามารถเติมเกมรุก แปดสิบ ball control เก้าสิบ dribbling แปดสิบ ทัชเจ็ดสิบเจ็ด การ cross บอล เก้าสิบแปด พลังการเตะ เก้าสิบแปด การกระโดด เจ็ดสิบเจ็ด Physical Contact แปดสิบ แปดสิบเก้า Stamina เก้าสิบ Aggression เก้าสิบแปด เยอะมากๆ การสองเท้ามีค่าพลังน้อยพอสมควร สกิลให้มาไม่ครบ สิบ สกิลนะครับ มีแค่ เอ้ย ครบ สิบ สกิลเลย มีทั้งกับ Captaincy ด้วยนะ เป็นสกิลสำหรับ กัปตัน เป็น Playing Style แบบ Archer Man Playing Style ของ Archer Man ของชาก้าเนี่ย ชาก้าเป็น ดี เอ็ม เอฟ ที่ก็ ดี เอ็ม เอฟ ก็คือตัวที่ไม่ได้เติมเกมรุก เป็นกองกลางที่เน้นเกมรับเป็นส่วนใหญ่ เป็นแนวแบบ ดี เอ็ม เอฟ ที่ ไม่ได้ เติมเกม เติมเกมรุกน้อย เติมเกมรับ มันคือส่วนใหญ่เล่นเกมรับอยู่แล้ว ไอ ชาก้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเล่นเกมรับอยู่แล้ว แต่ สำหรับคนที่อยากได้ตัวกองกลางสำหรับเกมรุกเนี่ย ผมว่าตัวนี้ไม่เหมาะเลย เพราะเป็น ดี เอ็ม เอฟ ดี เอ็ม เอฟ ของชาก้าเนี่ยเป็นตัวแนวไม่ใช่แนวรับจ๋าๆเป็นรับที่แนวบุกได้อยู่ คือ เล่นบุกได้เกมรับก็ดี คือเกมรุกของชาก้าเนี่ยจะเป็นแนวแบบ cross ball หรือว่าการเปิดฟรีคิก หรือว่าการยิงฟรีคิกซะมากกว่า หรือว่าการยิงแบบ การปั่นๆโค้งๆของชาก้า หรือว่าการยิงยัดเสาไกล การยิงไกลของชาก้าเนี่ย คือการลูกยิงพวกนี้จะเป็นจุดเด่นของ Granit Xhaka มาก ชาก้าจะเป็นตัวที่ไม่ใช่ตัวที่เน้นไปทางแบบ ยิงไปยิงไปในกรอบเขตโทษ หรือว่าไม่ใช่ตัวที่ ไม่ไม่ใช่ตัวที่ยิงในกรอบเขตโทษมาก ไม่ไม่ได้เข้ากรอบกรอบเขตโทษมากนัก จะเป็นตัวที่อยู่นอกกรอบเขตโทษ เน้นเก็บจังหวะสอง เน้นยิงไกล หรือว่า เน้นรอบอลตก เน้นแย่งบอลจากผู้ต่อสู้เวลา ผู้ต่อสู้พลาดเนี่ย รูปแบบมันจะเป็นรูปแบบที่ Granit Xhaka เนี่ยใช้บ่อย ซึ่งชาก้าเนี่ยจะเป็นตัวที่ เล่นได้ดีในจังหวะที่ ในจังหวะที่เขาอยู่ก็คือจังหวะพวกฟรีคิกหรือว่าจังหวะอะไรเนี่ย จะเป็นตัวที่ครองบอลเนี่ยครองบอลพอได้ครับ ส่วนเรื่องของคล่องแคล่วเนี่ยไม่ต้องถามว่าคล่องแคล่วไหม มันไม่ได้คล่องแคล่วเลย เพราะว่า มันเป็น ดี เอ็ม เอฟ ที่รูปร่างก็ค่อนข้าง ไม่ได้เหมาะกับการคล่องแคล่วมากเท่าไหร่แต่ว่าการเล่นท่าเมื่อกี้ก็เป็น cut behind turn แล้วก็ out and in and out เป็นการตัดตัดหลังเข้าในปุ๊บแล้วก็ปั่นด้วยซ้าย Granit Xhaka เป็นตัวที่ถนัดซ้าย เป็นอีกตัวที่ปั่นได้ดี ปั่นได้ดีมาก ตัดหลังปุ๊บเนี่ยมีช่องปั่น แล้วเลยปั่นสับไกล เข้ามุมพอดี เป็นตัวที่ ใครอยากใช้ Granit Xhaka ยิงต้องเล่นแบบยิงปั่นปั่นด้วยเท้าซ้ายหรือว่ายิงไกลๆ ด้วยซ้ายเหมือนกัน ขวานี่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ยิงเท่าไหร่นะเพราะว่าเขาเท้าซ้ายแล้วก็ ค่าพลังการเล่นของสองเท้าของเขาเนี่ย มีค่าพลังน้อยมาก ซึ่งเพราะฉะนั้นเท้าที่ถนัดเนี่ยน่าจะเป็นเท้าที่ดีที่สุดในการยิง ก็คือเท้าซ้าย เท้าขวาเนี่ยไม่ควรยิงเลย อย่างจังหวะนี้ยิงเท้าซ้ายเหมือนกันเพราะว่าตัดมาจากด้านขวาตัดมาเข้าในปุ๊บยิงเท้าซ้ายได้เลย คืออย่างที่บอกไปก็คือ Granit Xhaka เนี่ยเป็นตัว ดี เอ็ม เอฟ ที่ เน้นยิงไกลส่วนถ้าเป็นส่วนใหญ่เน้นยิงไกลเน้น ทำประตูจากระยะไกลเน้นปั่นโค้งๆจากระยะไกล คือการยิงของ Granit Xhaka เนี่ยจะเป็นการยิง ในระยะไกลหมดเลย คือไม่ไม่ได้ยิงใกล้เลยนะยิงใกล้คือต้องวิ่งชิ่งวันทูเท่านั้นถึงจะเข้ามาในกรอบเขตโทษได้ ก็จะเป็นตัว ดี เอ็ม เอฟ ที่ขนาดเตะมุมเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาในกรอบกรอบเขตโทษนะ จะเป็นตัวที่รับลูกตกจากเสาสองหรือว่ารับลูกตกจากตรงหัวกะโหลก แต่ชาก้าเนี่ยจะเป็นตัวเปิดได้ดีมาก คือชาก้าเนี่ยจะมีค่าพลัง cross บอลหรือว่าการเปิดบอลเนี่ยมีค่าพลังสูงถึง เก้าสิบแปด ทำให้ค่าพลังการเปิดหรือว่าการ cross บอลจากด้านข้างเนี่ย ชาก้าเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำได้ดีพอสมควร แล้วลูก เอ่อลูกเตะมุมลูกอะไรพวกเนี้ย เราก็สามารถให้ชาก้าเนี่ย ลงมาเล่น เกิดมุมเปิดมุมได้ เพราะว่าค่าพลังพอชาก้าเนี่ย มีค่าพลังในการเปิดเยอะๆปุ๊บ ทำให้ชาก้าก็มี มีค่าพลังการเปิดที่ดี มีเปิดได้ดี เปิดได้ดีมาก คือเปิดได้ลงหัว แต่ยิงได้เท้าขวานี่ก็ยังไม่แนะนำอยู่ดีนะครับ ต้องเท้าซ้ายเท่านั้นนะ ขนาดเปิดเปิดเท้าซ้ายเลย เนี่ยลูกปั่นของชาก้าปุ๊บ อันนี้ลองปั่นขวาดู ปั่น ไอ้ปั่นที่ก็ปั่นซ้ายเห็นไหม คือที่ลูกที่ยิงตลอดเนี่ย คือ ยิงปั่นซ้ายทุกลูก ก็ไม่ใช่ยิงปั่นซ้ายทุกลูก ยิงเท้าขวาทุกลูก ยิงเท้าซ้ายทุกลูก คือเป็นคนที่ ถ้าอย่าเล่นสองเท้าเลย เล่นเท้าเดียวก็พอ เท้าซ้ายเนี่ยเป็นเท้าที่ดีที่สุด แล้วก็เท้าที่คมที่สุดแหละ จะยิงไกลยิงเน้นๆ หรือว่ายิงปั่นๆเนี่ยชาก้าก็ มันต้องลองยิงดู คือมันยิงยิงแล้วมีลุ้นได้ คือถ้าใครจะอยากหาโอกาสเป็นประตูสำหรับ Granit Xhaka เนี่ยมันก็ทำได้แต่ว่า อาจจะทำได้ไม่เยอะ อย่างจังหวะเนี้ยมันเมสซี่ลากดีมาก มีตบด้วยเท้าซ้ายก็มันไม่ได้คมขนาดแบบหน้าเป้าหรือดีอย่างโจชัวคิมมิชคิมมิชจะมีค่าพลังที่เยอะกว่าและมีพลังคมที่เยอะกว่านะครับ แต่ชาวปืนใหญ่ก็ต้องลองลองดูว่าควรใช้ชาก้าดีไหมหรือว่า มีเอเลนี่แล้วแต่ผมว่าชาก้าดีกว่าเอเลนี่